คนเราเกิดมาอย่าไปวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นให้มากนัก ดีก็เรื่องของเขา ชั่วก็เรื่องของเขา ว่าแต่ตัวของเราก็พอ เอาให้มันดี นี่คือสิ่งสำคัญคุณโยม พูดง่ายๆก็คือ อย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น แล้วเราจะไม่ทุกข์นะ เมื่อศีลเสมอกัน ปัญญาที่จะคุยกันก็ไม่เท่ากัน เมื่อศีลไม่เสมอกัน ปัญญาที่จะคุยกันก็ไม่เท่ากัน คือคุยกันไม่รู้เรื่อง ทางแก้ก็คือรักษาศีล รักษาใจของเราเองให้ดีคุณโยม ถ้าไม่ใช่เขาก็จะไปเองนะ บางครั้งความสุขมันก็ง่ายนิดเดียวคุณโยม แค่เราเนี่ยลืมให้ไว อภัยให้เร็ว ยิ้มให้กว้าง หัวเราะให้บ่อย มีความสุขให้ได้กับสิ่งที่มี ยินดีกับคนอื่นให้เป็น เหนื่อยก็แค่พัก หนักก็แค่วาง มีพลังก็ค่อยไปต่อ ไม่เศร้านาน ไม่ทุกข์ข้ามวันข้ามปี ไม่ทุกข์ข้ามวันข้ามคืนนะ จงดีกับคนที่ดีกับเราก็พอ ช่างแม่งกับเรื่องที่เหนือการควบคุมซะบ้าง อะไรทนได้ก็ให้ทน อะไรทนไม่ได้ก็อย่าทน สุขภาพจิตเราสำคัญที่สุด ไม่มีรักไม่ตาย ไม่มีเงินจองเมรุได้เลย วางเธออดีตคิดมากไปก็ไม่มีอะไรกลับมา ยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลง จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะ ชีวิตต้องรู้จักช่างมันบ้าง แคร์ไปหมดทุกเรื่อง เราจะไม่มีความสุขคุณโยม ใครจะคิดยังไงจะพูดอะไร บางทีก็ต้องปล่อย ช่างมันแล้วใช้ชีวิตของเราไป อย่าไปดราม่ากับมันมากคุณโยม เพราะสุดท้ายคำพูดและความคิดของคนอื่น ไม่สำคัญเท่ากับตัวเราเองหรอก ถ้าเราชอบในสิ่งที่เป็น มีความสุขกับสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่ไม่เดือดร้อนใคร ก็ไม่มีอะไรจะต้องแคร์ เพราะยิ่งแคร์ยิ่งไม่มีความสุข ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังชีวิต เอาอะไรมากมายกับคนรอบข้างคุณโยม คนในครอบครัวก็ทยอยจากเราไป สักวันก็คงต้องถึงคิวเราแล้ว ขอแค่มีความสุขง่ายๆ ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก มีเวลาว่าง ได้ระลึกนึกถึงความหลังกับเพื่อนสนิท กับเพื่อนสนิทไม่กี่คน พอกินพอใช้ไม่มีหนี้สิน ได้กอดสัตว์เลี้ยงที่เรารักก็พอนะ อายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วคุณโยม ดังนั้นไม่ชอบอะไรก็อย่าไปรับรู้ ไม่สบาย ไม่สบายใจก็อย่าไปดู ถ้าไม่นิยมก็อย่าไปตัดสิน ไม่อยากได้ยินก็อย่าไปเถียง จงอยู่ในจุดที่ตัวเองมีความสุขและสบายใจ ทำได้แบบนี้ก็ดีต่อชีวิตของเราแล้ว จำเอาไว้นะ ชีวิตอย่าไปคิดเยอะ ตายไปก็หอบเอาอะไรไปไม่ได้ แค่ไหนก็แค่นั้นแหละชีวิตคุณโยม มีความสุขกับทุกวันดีที่สุดแล้วนะ คนเรามันจะอยู่กันได้นานสักเท่าไหน เร่งสร้างเร่งมี จนไม่มีความสุขในปัจจุบัน บางคนก็จากไปก่อนยังไม่ทันได้ใช้ชีวิต ดังนั้นสุขบ้างทุกข์บ้างตามประสา มีความสุขทุกวันได้ดีที่สุดแล้ว อย่าลืมว่าวันนี้ก็คือชีวิตของเรา เพราะสิ่งที่ย้อนไม่ได้คือเวลา สิ่งที่หนีไม่ได้คือความตาย สิ่งที่ซื้อไม่ได้คือสุขภาพและก็ชีวิต สิ่งที่มองไม่เห็นก็คือใจคน สิ่งที่ต้องทนคือใจตนเอง ใกล้ที่สุดไม่ใช่ญาติมิตรแต่คือความตาย ลึกที่สุดไม่ใช่มหาสมุทร แต่มันคือจิตใจของคน สูงสุดไม่ใช่ขอบฟ้า แต่คือความทะเยอทะยาน ไกลที่สุดไม่ใช่ขอบฟ้า แต่คืออดีตการที่ผ่านมา เจริญพร